สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับคุณน้ำในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม สาระการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องธรรมชาติรอบตัว หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน สำหรับวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาระการเรียนรู้ย่อยในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดในกลางวัน อ่า จะมีอะไรบ้างเอ่ย ต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
มาพวกเรามาเถอะ มารู้จักรูปทรงแสนกล สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีน่าชมรูปหัวใจรูปดาว มาพวกเรามาเถอะ มารู้จักรูปทรงแสนกล สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีน่าชมรูปหัวใจรูปดาว
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางวันมีอะไรบ้าง อ่ะ ภาพแรกนะคะ ทำให้มีแสงสว่าง เห็นไหมคะ ภาพที่สองก็ความร้อนจากดวงอาทิตย์ เห็นไหมคะ เด็กคนนี้เหงื่อไหลเลยนะคะ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ และนักเรียนทราบไหมคะว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนไหนอ่าถูกต้องค่ะ ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นตอนเช้า เห็นไหมคะ พระท่านก็เดินบิณฑบาตตอนเช้า แล้วพระอาทิตย์ตกล่ะคะลูก อ่า พระอาทิตย์ตกก็คือช่วงตอนเย็นๆ นก เห็นไหมคะ นกบินกลับรังพอดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์หรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นและตกนะคะ ก็คือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะ คุณน้ำก็จะพานักเรียนมาฝึกการบวกเลขจากรูปภาพกันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณน้ำก็มีดาวอยู่ สิบห้า ดวง เห็นไหมคะ แล้วคุณน้ำก็เอามาเพิ่มอีก สี่ ดวง บวกกันแล้วได้เท่ากับดาวกี่ดวงคะ สิบเก้า ดวงถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า โจทย์ต่อไปเลยนะคะ อ่า ในสไลด์นี้นะคะ เป็นดวงอาทิตย์ อ่า ถ้าสมมุติว่าคุณน้ำมีดวงอาทิตย์อยู่สิบดวง แล้วคุณน้ำก็เอามาเพิ่มอีกเก้าดวง บวกกันแล้วจะได้ดวงอาทิตย์เท่ากับกี่ดวงคะลูก บวกที่ สิบเก้า ดวง ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ้าว ในโจทย์นี้นะคะ เป็นการลบ คุณน้ำมีดาวทั้งหมด สิบเก้า ดวง ถ้าคุณน้ำกากบาททิ้ง ห้า ดวง จะเหลือดาวทั้งหมดกี่ดวง อ้าว กี่ดวงคะ กี่ดวงเอ่ย สิบสี่ ดวง ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีนะคะ คุณน้ำจะให้นักเรียนต่อเติมภาพวงกลมด้วยสีไม้ตามจินตนาการเลยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปโชว์คุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ในกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ คุณน้ำจะให้นักเรียนหัดเรียงลำดับรูปภาพจากการใช้ชีวิตประจำวัน มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ให้นักเรียนนำรูปภาพมาใส่ที่ช่องข้างล่างนะคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่ ให้ถูกต้อง อ่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ หมายเลขหนึ่ง อ่ะ คุณน้ำทำหมายเลขหนึ่งให้ดูก่อนนะคะ คือเด็กตื่นนอน อ่ะ ต่อไปหมายเลขสอง เด็กต้องทำอะไรคะ อ่า ล้างหน้า ถูกต้องค่ะ ภาพที่สามนะคะ ใส่เสื้อผ้า ถูกต้องค่ะ ภาพสุดท้าย รับประทานอาหาร เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกหมดทั้งสี่ภาพเลย การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยค่ะ เล่มสีเขียวๆนะคะ มีสายรุ้งด้วย แล้วเปิดหน้า สิบสี่ ค่ะลูก อ่า เจอไหมคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูน้ำก็จะสนทนาเกี่ยวกับภาพกิจกรรมที่ทำในช่วงเวลากลางวัน กลางคืน และวงกลมล้อมภาพสิ่งที่เคยพบบนท้องฟ้าตามช่วงเวลาต่างๆ อ่ะที่มันเป็น สีฟ้านะคะ กลางวัน ซ้ายมือเรานะคะ ส่วนกลางคืนจะอยู่ทางขวามือนะคะ อ่า ถ้านักเรียนเห็นดวงอาทิตย์ นักเรียนก็วงกลมเลย ต่อไปเป็นก้อนเมฆ ตอนกลางวันนะคะ แล้วกิจกรรมตอนกลางวันทำอะไรคะ มาโรงเรียน เล่นกับเพื่อน เรียนหนังสือ อ่าต่อไปนะคะ เวลากลางคืน อ่าเราก็จะเห็นอะไรคะบนท้องฟ้า ดวงจันทร์ ดวงดาว ค้างคาว ถ้านักเรียนเคยเห็นนักเรียนก็วงกลมล้อมรอบรูปภาพเลยนะคะ ต่อไปกิจกรรมตอนกลางคืน ฟังนิทานก่อนนอน นอนหลับพักผ่อน อ่านี่ก็จะเป็น การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูน้ำแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ